สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม 2567 นะครับ ลุงอ้วนก็ออกมาเอาเฟียงให้งัวพี่น้อง เฟียงให้งัว มาสุมไฟให้งัวเช้านี้ นี่ล่ะ คอกงัวเจ้าของ พิกัดบ้านหนองหอยห้วยคู ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายนะครับ บ้านลุงอ้วนอยู่ มาสุมไฟให้งัวพี่น้องเอ้ย เอาควันเอาหยังอบ ไล่แมงไล่แมลงต่างๆ จักหน่อย แมงพาหะนำโรคพี่น้อง ช่วงนี้ก็โรคภัยเกี่ยวกับงัวกับควายนะครับ กำลัง พื้นที่บ้านของลุงอ้วนนี่เริ่มมีแล้วพี่น้องเอ้ย โรคเคยเป็นนั่นละ ฟ้าฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คาดว่าสิบ่ได้ปล่อยดอกงัวมื้อนี้ ปล่อยก็บ่ได้ปล่อยไปไสดอก นี่ละพื้นที่นาเจ้าของนี่ละ ปล่อยออกย่างนะมื้อนี้ หาหญ้ามาให้กินเอา สวยสายง่ายเงยจักหน่อยก็สิไปหาเลาะเปิดราคาให้พี่น้องนำคอกนำฟาร์มล่ะพี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ ช่วงเช้านี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนำไฮ่นำนา นำคอกงัวเจ้าของนี่ล่ะสักก่อน เพื่อลงคลิปให้พี่น้อง นำเสนอให้พี่น้องนะครับ คอกงัวลุงอ้วนกับลูกคอกงัวบ้านๆล่ะพี่น้องเอ้ย บ่หรูหราอิหยังดอก เลี้ยงงัวไทยพื้นเมือง ลงคลิปขายงัวเจ้าของยังบ่ทันได้ขายอยู่ พ่อค้ามาเบิ่งแล้วก็ <laughs> บ่ได้ราคากัน เพิ่นว่ามันถืกโพด งัวช่วงนี้เอาไปบ่ได้ดอก <laughs> เอา ถืกก็ถืกก็เลี้ยงไว้ส่ำก่อนพี่น้องเอ้ย อดสาหาหญ้าให้กินซะก่อน ทางอื่นก็ฟังข่าวก็ เขตทางจังหวัดสกลนคร เพิ่นว่าพ่อค้าเวียดเข้ามาหลายอยู่ว่าซั่น เอาเข้ามามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งหลายร้อยตัวพี่น้อง พ่อค้าเวียดเพิ่นมา เอาพ่วงเข้ามารับเอางัวเอาควายเนาะครับ ทางเขตตลาดใหญ่ๆ เพิ่นทางจังหวัดสกล ทางพ่อใหญ่วิมล มีหัด เพิ่นถ่ายทำอยู่พุ้น งัวควายมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเวียดเพิ่นนำออกหลายร้อยตัวอยู่พี่น้อง หลายพ่วงอยู่ คาดว่าสิขึ้นนี่ดอกพี่น้อง อดเอาซะก่อน อดสาแหงนกินคาตางกิงซะก่อน อดสาเลี้ยงซะก่อน มีแนวโน้มสิขึ้นนี่ดอก เพราะว่าเพิ่นเอาออกหลายเสียเหลือเกินแต่ละมื้อ หาเฟียงให้กินซะก่อนพี่น้องเอ้ย ช่วงเช้านี่ มีแดดมีหยังฝนบ่ตกก็จั่งสิปล่อยออกย่าง เรียกยุงพี่น้องเอ้ย แมงวัน ต้องได้มาดังไฟไล่ให้ ก็บ่นั่นดอกพี่น้อง ก็พอได้บรรเทาจักหน่อย พอถืกกลิ่นงู ยุง กลิ่นควันกลิ่นหยัง กลิ่นควันไฟเพิ่นบินหนี ว่างัวควายบ่ได้รำคาญปานใด เพิ่นว่าพายุเข้าว่าซั่น พายุหยังอีกน้อบัดนี้ว่าซั่นดอก ดูท้องฟ้ากำลังมาอีกแล้วเพิ่น ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย เขตตำบลนาหนัง อำเภอโพนพิสัย เขตลุงอ้วนอยู่นี่ คอกงัวขนาดเฮ็ดไปสูงๆ ยังจื้นอยู่พี่น้องเอ้ย ยังพยายามรักษาความสะอาด งัวเพิ่นบ่คือควายเพิ่นเลิศ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเรี่ยราด บ่ขี้เป็นหม่องเป็นหม่องเป็นบ่อนเด้ คือควาย ควายเพิ่นขี้เป็นหม่อง เป็นกองของไผของมัน งัวเนี่ยว้าย จักขี้จักเยี่ยวพี่น้องเอ้ย เรี่ยราดให้นำกันมันละจื้นซะตัว ว่าอยากขายออกจักโคมสองโคมว่าซั่น พ่อค้าก็มาเบิ่งแล้วก็ผ่านไปกันบ่ได้ คันขาดใส่ส่ำหนึ่งก็จะขายออกโลดดอก เพิ่น <laughs> ก็คือว่าล่ะผู้เพิ่นสิไปสิมาเพิ่นก็ จะค่ารถค่าหยังเพิ่นก็ไปบ่ได้คือว่าล่ะพ่อค้าก็ได้ เฮาก็เป็นผู้เลี้ยงก็อดสาเลี้ยงซะก่อนพี่น้อง เอา <laughs> มาจังไดเพิ่นนี่ย่างมาหยังหึ กำลังถ่ายคลิปก็ย่างมากวนหยังบัดนี้โอ้ย เสียหลายต้องเสียของข้อไว้ <laughs> บ่ซั่นเพิ่นรอดลวดออกพี่น้องเพิ่น เสียหลาย หากินเขาหาเล่มเขาเบิด เนี่ย <laughs> ย่างน้ำกล่อง บ่ต้องมานำเลย <laughs> เสียของข้อไว้ แล้วมันหมุนลวด ลำบากแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ฟ้าฝนตกดีขนาดเลย ลำบากในการหาหญ้า วางแผนยังบ่ถูกอยู่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวมา 2-3 ปีก็ได้ เลี้ยงควายก็2 ปี 3 ปีมาเลี้ยงงัวก็ 2-3 ปี การบริหารจัดการยังบ่ทันถูกยังบ่ทันลงล็อกอยู่นี่ นำซ้ำมาเจอ วิกฤตราคางัวลงบาดนี้โอ้ย สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ซะนี่เดี๋ยวนี้ กำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวหลายๆคนก็ได้ จมออกแอกแอก ผู้ใดก็บอกถ้าไปเปิดราคางัว ราคาควายสิขายออกพอนะ ขายบ่ทันได้ฮอดปานนี้ผู้ใดก็ได้ วิถีชีวิต คนนอนไร่นอนนาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยทำเกษตรผสมผสาน ช่วงซื้อมาก็แพงแพงงัวก็ได้ บ่ว่าเป็นงัวเป็นควาย เลี้ยงไปเลี้ยงมาลงมาลงมา มันบ่ได้โลกสวยตลอดเด้อพี่น้องเอ้ยคิดไปจั่งใดก็ได้ คิดว่าจั่งซั้นจั่งซี้ มันมาเฮ็ดแท้ๆล่ะโอ้ย เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ภาพบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง มาเอาเฟียงให้งัว มาดังไฟ อูดยุง ไล่เหลียก ไล่แมงวัน พาหะนำโรค ยากะฉีดพ่นนำคอกนำฟาร์ม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็เก็บภาพบรรยากาศ เอาเฟียงให้งัว ดังไฟให้งัว อูดยุงไล่เหลียก ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนในการเดินทางไปนำเสนอชีวิตหรือการดำรงชีวิตของพี่น้องเกษตรกร บ่ว่าสิเป็นนำไฮ่นำนา นำคอกนำฟาร์มก็ได้ ตลาดนัดโคกระบือคือกัน มื้ออื่นก็ตลาดนัดโคกระบือ ทางบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ เปิดทุกเช้าวันศุกร์ ทุกเช้าวันศุกร์ บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง ถ้าฟ้าฝนบ่ตกจนเกินไป ลุงอ้วนก็สิไปอยู่ ไปสำรวจราคางัวควายนะครับ ว่ามีพ่อค้าเวียดเขาบ่ ราคาขึ้นหรือลงหรือทรงโตแนวใดเนาะครับ เพื่อมานำเสนอพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีนะครับ เป็นของพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ